อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับลำโพงราคาไม่แพงครับ ตัวนี้ครับ Tribit ครับ <laughs> ตัวนี้ผมก็เอามาใช้จนมันเริ่มโทรมแล้วครับ ผมบอกให้ลำโพงที่ผมฟังบ่อยๆมันจะโทรมอย่างนี้แหละ เช่นตัวเนี้ยผมใช้งานบ่อยไง มันก็เลยโทรม ต่างกับพวกของ Marshall ที่มันยังสภาพยังดูดีอยู่ เพราะว่าผมไม่ค่อยใช้มัน แต่ก็โทรมเหมือนกันแหละ ตัวนี้ประมาณสามปีกันหมดแล้วนะเนี่ย เริ่มเก่าแล้วครับ แต่อันนี้น่าจะสี่ปีห้าปีแล้วนะ เจ บี แอล ตัวนี้ครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะหาซื้อลำโพงนะครับ พอดีมีคนมาถามกันเยอะเลย ลูกพี่งบพันบาทเอาตัวไหนดี ผมก็เลยจะแนะนำตัวนี้ครับ ตัว Tribit นี่ครับ Tribit ตัวนี้มันจะเป็น XSound Go นะ ตัวนี้เป็นรุ่นสองอะนะ รุ่นสองมันเป็นรุ่น Improvement ละ ราคามันจะอยู่ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ แล้วแต่ช่วงโปรครับ แต่เดี๋ยวเนี่ยมันเป็นช่วงโปรของ ลาซาด้า อยู่ สาม เดือนสามอ่ะ เนี่ยมันยังจัดโปรอยู่นะ เผื่อใครสนใจอยากจะสั่งซื้อครับ นี่ ตัวเนี้ยมันจะเหลืออยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่มีตังค์ครับ บ้านรวย นี่ เล่นใหญ่ๆอย่างนี้ไปเลยครับ ตัวนี้ <laughs> เมื่อวานผมดูราคาแล้วราคาตกมันอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะ นี่ Tribit ตัวนี้ไอ้อะไรวะ Storm Blade อะไรเนี่ย ตัวนี้เด็ดดวงมาครับ ตัวนี้จะมีไฟวิบวับด้วย เปิดให้ดู นี่ ตัวเนี้ย ตัวนี้ผมเอาไปออกงานบ่อยครับ มันก็เลยเริ่มบุบเหมือนกัน <laughs> มันไม่ใช่ลำโพงที่จะวางอยู่เฉยกับบ้านไง มันเป็นลำโพงพกพา ผมก็เลยเอาไปออกงานบ่อยครับ ตัวนี้ มันก็เลยบุบ นี่ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ดูแล้วกัน สำหรับใครที่สนใจนะ ตัวนี้ผมบอกให้ว่ารับประกันเสียงดีแน่นอนครับ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่น passive นะ เดี๋ยวลองตัวเล็กให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาลองตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวขอเตรียมแท็บเล็ตกันก่อน เอาไว้เปิดเพลง โอเคครับ ตอนนี้ทำการเชื่อมต่อลำโพงด้วยกันสองตัวแล้วนะ เอาแค่ตัวเล็กนี่ก่อน Marshall เอาวางไว้ก่อน ไอ้พวกนี้เอาวางไว้ก่อน ยังไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ แค่เอามาประดับฉากครับ นี่ นี่ แล้วก็จะลองเสียงแค่สองตัวนี้ก็พอนะ นี่ Tribit ตัวเล็ก XSound Go มาลองเพลงกับเสียงพิณกันก่อนนะ นี่ ก็เสียงจะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้พกพาสะดวกนะ เล็กนิดเดียว มันจะมี ให้ดูกันก่อนนี่ มันจะมีปุ่ม ปุ่มเปิดปุ่ม บลูทูธครับมีไฟตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูไมค์นะ เป็นรูไมค์แล้วก็ปุ่มเพลย์เล่นแล้วก็ปุ่มลบปุ่มบวกเนี่ยสำหรับลดเพลงตัวนี้ข้อดีคือแบตอึดนะ เห็นอย่างเงี้ยข้างในมีแบตเตอรี่สองก้อนเลยครับแบตเตอรี่มีสองก้อนแล้วก็แบตอึดมากลำโพงมันจะอยู่ด้วยกันตรงนี้หนึ่งดอกแล้วก็ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แล้วตรงกลางมันจะเป็น passive ครับ เนี่ย เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นี่ เป็นไง เดี๋ยวลองพี่ใหญ่บ้างรอฟังเทียบเทียบกับพี่ใหญ่นะ นี่ นี่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ไงก็เสียงดังดีกว่าอยู่แล้วครับ ของพี่ใหญ่จะมีโหมดการปรับคล้ายๆกันนะ ตรงกลางนี้กดตรงกลางนี้เอาไว้กดเล่นเพลงเนี่ย เล่นเพลงหยุดเพลงครับปุ่มกลางนี้ แล้วก็จะมีปุ่มที่ลดเสียงเพิ่มเสียง ส่วนไฟนี่ก็จะเป็นปิดเปิดไฟมันจะมีไฟสีแดง ไฟไฟสีแดงกดอีกทีมันก็จะดับ กดอีกทีก็จะเป็นไฟหลากสีอย่างนี้ นี่ มันจะมี เลเวลของเบสอีกนะ นี่ นี่ อันนี้ off bass แล้วก็ on bass แต่ส่วนใหญ่ก็จะ on bass เนี่ยเพราะว่าเสียงจะดีกว่า นี่เสียงก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะ ตัวเล็กบ้าง เห็นนะ เดี๋ยวลองเพลงอีกสักเพลงหนึ่งเอาเพลงเพลงสากลหน่อย เพลงสากลผมจะได้ มันจะ test เสียงของไอ้ตัวนี้ไงเสียงคนร้องได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อนเมื่อวานผมลอง test test ดูอยู่ นี่ครับ อ๋อไม่ใช่ เพลงนี้ครับ ตัวเล็กกันก่อนนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ดังดีนะ เห็นตัว แค่นี้
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens.
เนาะ
Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
มาฟังพี่ใหญ่ กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวสลับไปพี่ใหญ่เลยนะ พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่มาเลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
โห เบสนุ่ม มากครับ ถ้าเป็นพี่
Never looking back, I'ma keep myself on track.
ใหญ่ คุณดู พลาสติกมันเด้ง
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
เถิบไปหน่อยนะ
Push myself to be the best, die with no regrets.
ออกงานบ่อยไปหน่อยฝุ่น
Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it.
ส่วนข้าง หลังนั่นเยอะ เกิน
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
เห็นนะ
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
ประมาณนี้ครับ
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline.
ก็เดี๋ยวใครสนใจก็เดี๋ยวไปหาซื้อกันได้ครับ มันจะจัดโปรกันอีกสองวันนะ คือทาง ลาซาด้า มันจัดโปรวันที่สาม วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้าครับ ตอนนี้มันวันที่สามแล้ว เนี่ย วันที่ผมลงคลิปเนี่ยเป็นวันที่สี่แล้ว ก็ยังมียังลดราคาอยู่อีกสองวันนะ ก็คือวันที่สี่กับวันที่ห้า ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผม เดี๋ยวลองเทสอย่างอื่นให้ดูกันอีกสักเพลงหนึ่งกัน เดี๋ยวขอหาเพลงเบสหนักๆหน่อย ขออีกเพลงหนึ่งนะ มาลองกันอีกเพลงหนึ่งกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ก็จะลองให้คุณดูแล้วกัน นี่ เพลงที่มันเอาไว้เทสหนังครับ ไม่อยากเปิดดังมากนะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่าดึกแล้ว
Hinayaw, volume pa be, volume.
D J Christian Naive.
แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับพวกนี้โอ้โห เบสดีมากครับพวกนี้ ดู
Basta Naive, the best.
เดี๋ยวลองตัวเล็กกันบ้างนะ เดี๋ยวลองสลับมาตัวเล็กครับ นี่ตัวเล็ก ตัวเล็กก็ดังดีครับพกพาสะดวก โอเคนะ แค่นี้แหละ ลองกันนิดๆหน่อยๆพอครับ
Battle mode activated.
เดี๋ยวข้างบ้านจะด่าครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันครับ อย่างที่บอก จริงๆผมมีลำโพงอีกหลายตัวที่จะมารีวิวนะ เป็นพวกตระกูลตัวเล็กๆอ่ะ ส่วนนี้มันมันมันเป็นรุ่นเก่าแล้ว เนี่ย พวกนี้มันเก่าแล้วครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอามารีวิวนะ ตกรุ่นไปแล้ว แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย เนี่ย พวกนี้ แบตแบตหมดด้วย เนี่ย ไฟไฟพังแล้วด้วย ตัวนี้ไฟตรงนี้ไม่ติด ส่วนอันนี้แบตหมดอยู่ เดี๋ยวลองทำความสะอาดดูหน่อยแล้วกัน สภาพมันเคอะๆกันจังเลย เนาะ เออ เดี๋ยวมารีวิวน้ำยาทำความสะอาดด้วยเลยดีกว่า ซื้อมา โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ สนใจก็ไปดูใต้ใต้คลิปใต้ในลิงก์ได้เลยครับผม ไปละ